ครับก็สวัสดีนะครับชาวเจทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมทองมาช่างการไฟฟ้านะครับ วันนี้ก็มาทดสอบ power นะครับ 2,000 วัตต์นะครับ ของลูกค้าจังหวัดเมืองกาญนะครับ ที่เดียวนะครับ ที่เดียวกับปีรวมตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็น 2,000 วัตต์เนาะ 2,000 วัตต์เต็มนะครับ ก็ลูกค้าได้นำมาโมนะครับ หม้อแปลงเดิมนะครับภาคจ่ายไฟโมนะครับ ระบบนี้นะครับ 6,500 บาทนะครับ พร้อมทำกล่องให้ใหม่นะครับ กล่องหน้าให้สวยๆเลย ไฟเฟยติดหมดแล้วนะครับ นะครับ งาน 2,000 วัตต์เต็มนะครับ เดิมครับหม้อแปลงเดิม หม้อแปลงเดิม เป็นท่อยกท่อให้ใหม่นะครับ แล้วก็ TR นะครับ แล้วก็บอร์ด เมกะเทคนะครับ สบายๆเลยงานเนียนๆนะครับ งานเนียนๆเรามาฟังเสียงกันได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็10แน่นๆเลยก็ 18 นะครับ 18,200 วัตต์ไว้4นะครับทั่วไปนะครับ ขับได้ข้างละ2ดอกนะครับ ยาวๆยืนพื้นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาฟังเสียงกันได้นะครับ เข้าซีดีโดยตรงนะครับ ไม่มีผ่านอะไรเลย
พ่อ เฝ้าแต่รอหายหน้า มาสักคนแม่สบายหน้าดี เป็นทางต่อเขาตัดรอนทิ้งเราให้เฝ้ารอเมื่อสิ้นพ่อสิ้นแม่ เหมือนเทพแม่
ขออนุญาตเปลี่ยนเพลงนะครับ มี delay นะครับ มี delay นะครับ ตัว delay ก็โมเพิ่มนะครับ ไม่งั้นรับวัตต์ไม่ไหว ครับ 6,500 บาทนะครับ ได้ โมหน้าสวยๆแบบนี้ได้เลยนะครับกำลังวัตต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผมรับประกันกำลังวัตต์แน่นอน ตัวนี้เดี๋ยวทดสอบอีกที18ไว้5นะครับ ตัวนี้นะครับ 1,800 วัตต์นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็มีเครื่องแบบนี้ก็ ผมรับโมนะครับราคาเป็นกันเองนะครับ 6,500 บาทนี่คือรื้อทั้งกล่องนะครับ แต่หม้อแปลงเดิมภาคจ่ายไฟเดิมนะครับ แต่ท่อนี่ ของใหม่หมดเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ทางเฟซทองพันชั่งการไฟฟ้านะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตาม สวัสดีนะครับ